รถเร็ว167นะครับกำลังเข้าจอดสถานีบ้านโป่ง วันนี้มาก่อน85นะครับ85ช้าที่ต้นทางตั้งแต่ต้นทางนะครับ1ชั่วโมง แต่กำลังไล่มาแล้วครับเดี๋ยว85จะเข้าเทียบชั้นหนึ่ง มาทางล่องนะฮะ เดี๋ยวให้วิ่งแข่งกันไปเลยฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 ต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Aphiwat จุดปลายทางสถานี Kantang ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่ง
พี่
ครับ
ประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสาร
รออยู่ที่กรุงเทพพี่รอ
<laughs>
ทุกท่านที่ใช้บริการทางการ
85 รอเป็นบ้าเลยอ่ะ
รอเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
รถไฟ
เออ
เดี๋ยวนี้ไล่ตามกันมาแล้ว
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่าง
พอ85 เสร็จแล้วพี่บอกว่า กูไม่รอแล้วก็ต้องวิ่งไปเปลี่ยนตั๋วใหม่ต้องซื้อตั๋วใหม่
เดี๋ยวจริงๆนั่งอยู่ที่เดิมก็ถึงพอกันนะครับเนี่ยไล่กันมาอยู่
ยิ่งว่าจะ รถไฟแห่งนี้
ข้างบนก็ไม่รู้เรื่องเลย
สินค้าเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> ครับดูแบบรอแบบไม่ค่อยมีความหวัง <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเดินข้ามไปเดี๋ยวก็เจอนะ
โอ้ยแบบว่าวุ่นมากทุกคนวิ่งเปลี่ยนตั๋วกันเป็นนั่นเลยอ่ะ
อ๋อ
โอเคเรียบร้อยครับอะไรครับ
วุ่นนะ เนี่ยผู้ประสบภัยนะฮะกับ85
ปิดกั้นเรียบร้อยครับ 167ตรงป้ายกั้นเรียบร้อยเบี่ยงขวาเดินทางขึ้นครับ สายดูสัญญาณทุกเหนือทุกใต้85ผ่านผมมาเดียวมาแล้ว รับทราบครับ ใช่รับทราบครับ
85ผ่านพงมาเดือนนะครับเห็นผู้โดยสารของ ขบวน85เตรียมรอขึ้นรถแล้วฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไป เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และยังไม่มีตั๋วโดยสารกรุณาติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ และเนื่องจากวันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องให้ขบวนรถเที่ยวนี้เข้าเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1 จึงขอให้ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้
นั่นนะ
โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน
บอกแล้วให้เตรียมไว้
ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่ 1 ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่ 1 ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช วันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะเปลี่ยนไปเข้าเทียบในชานชาลาที่ 1 สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ